สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสาธิต การ intro เพลงดวงดาวดวงตาดวงใจ ของพี่หงาคาราวานนะครับ เพลงนี้เน้น intro นะครับ เน้นนะฮะ มันอาจจะยากนิดหนึ่งนะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนำ capo มาคาด fret ที่สองนะ เพลงนี้จะใช้ capo หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่นะครับ บางครั้งก็ใช้บางครั้งก็ไม่ได้ใช้นะฮะ พี่หงาก็เป็นแบบนั้นนะฮะ อันนี้เพื่อให้เสียงมัน แหลมสูงขึ้นมาใช้คาดเข้าไป กับ E minor นะครับ E minor เดี๋ยวผมเล่นให้เพื่อนๆดูสักรอบหนึ่งนะครับ ครับเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูว่ามันเล่นยังไงนะ E minor นะ จะแบ่งเป็นสามช่วงนะครับ Intro นะ แบ่งเป็นสามช่วง เวลา อ่า เดี๋ยวดูนะช่วงที่หนึ่งนะ มันจบยังไงนะ อันนี้เรียกว่าช่วงที่หนึ่งนะครับ พอช่วงที่สองเนี่ยมันจะดีดสายเปล่าสายที่สองแล้วก็มากดสายที่สาม ช่องที่สี่ อันนี้คือช่วงที่สองนะครับ เพื่อนๆต้องแบ่งเล่นนะ อย่างนั้นมันจะลำบากนะครับ มาดูช่วงที่สองนะครับ นี่คือช่วงที่สอง มาช่วงที่สามเนี่ย ตรงนี้ นี่ครับ มันจะมีสามช่วงประกอบกันนะ เพื่อนๆแยกจำมันจะได้ง่ายนะครับ อ่า ทีนี้ ผมจะ ไปที่ช่วงที่หนึ่งนะ เพื่อนๆดูนะ นี่นะครับ ช่วงที่หนึ่งเป็นอย่างนี้นะครับ E minor เลย สายหนึ่งกับสายหก แล้วก็มากด เส้นที่สอง อย่างนี้นะครับ ทันไหมครับผม ช้าๆเลยนะ E minor นะ นี่ เข้าซ่อนเข้าช่วงที่สองนะครับ สายเปล่าสายที่สอง และสายที่สามกด นี่นะครับจบท่อนที่สองอย่างนี้ นี่จบท่อนที่สองแบบนี้นะครับจะได้จำง่ายนะ ดูใหม่นะครับท่อนที่สอง ดีดสายเปล่าสายที่สองเลย แล้วก็มาสายที่สามกดลงไป นี่ เป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ต่อไปมาดู ช่วงที่สามที่จะเป็นช่วงจบนะ เขาจะมาสไลด์ สายที่สามตรงช่องที่ห้า อย่างนี้ก็ได้ แต่แนะนำให้เพื่อนๆนะสไลด์มาอย่างนี้ สายสามช่องที่ห้าสไลด์มาช่องหนึ่งแล้วก็มาดีดดีดสายที่สองเปล่า นี่เปิดนะ นี่คือจบแล้วครับ Intro มัน ถ้าเราแยกแบบนี้นะแยกคิดแยกเล่นอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะ เล่นง่ายนะครับจะได้รู้ว่าเราก้าวหน้าไปถึงตรงไหน ถ้าเพื่อนๆไม่แยกปุ๊บเนี่ย มันจะกลายเป็นความยากนะครับเพื่อนๆก็จะเลิกนะครับ เดี๋ยวลองให้จบเลยนะครับ ถามว่ายากไหม ยากครับเพื่อนๆ ยากครับ เพื่อนๆต้องเล่นบ่อยๆนะ ต้องเล่นบ่อยๆ ถ้า ถ้าไม่ค่อยได้เล่นมันก็ไม่เก่งนะครับ ต้องเล่นทุกวันนะ ถ้าอยากจะฝึกให้มันคล่องมันพลิ้วมันต้องเล่นทุกวันนะฮะ ผมก็ไม่ได้พลิ้วอะไรฮะ ผมมาแกะให้เพื่อนๆได้เรียนรู้กันนะครับ ว่ามันเล่นลักษณะแบบเนี้ย ส่วนเพื่อนๆถ้ารักหรือชอบเพลงนี้เพื่อนๆไปเล่นแป๊บเดียวก็เก่งกว่าผมนะฮะ มันเป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆ กีตาร์ไม่มีใครเก่งกว่าใครแล้วครับ คนที่เก่งคือคือคนที่เล่นมากครับ คนนั้นน่าเก่งนะ เดี๋ยวดูใหม่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ สมบูรณ์แบบครับ ไม่ผิดแล้วครับ เพลงนี้เป๊ะนะฮะ เล่นแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆรัก ในเพลงของคาราวาน เพื่อนๆทำได้ครับ เล่นทุกวันเล่นบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาใหม่ จบแล้วครับเพื่อนๆ ทีนี้การที่มันจะเกาให้มันพลิ้วเนี่ย เพื่อนๆต้องเกาไม่มีหยุดและไม่มีรอยต่อนะครับ เทคนิคมันอยู่ตรงนั้น ถ้าเพื่อนๆเกามีรอยต่อมันมันจะไม่เพราะครับเพื่อนๆ ยกตัวอย่างนะ เพื่อนเล่นอย่างนี้ คือมัน คือถ้าช้าๆมันก็จะมั่วไปหมดนะครับ <laughs> คือมันต้องเล่นให้เร็ว เล่นให้เร็วมันถึงจะไพเราะนะครับ จะเห็นว่านิ้วเนี่ยมันจะต้องเขี่ยตลอดนะ มันถึงจะเพราะนะ เป็นอย่างนี้เพื่อนๆนะครับ ทางซ้ายก็ไม่หยุดทางขวาก็ไหลตลอดนะครับพยายามที่จะต้องมาเขี่ยสายล่างนิดๆด้วยนะครับถึงจะเพาะนะครับ ยังไงก็ ผมขอฝากคลิปนี้ไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ intro เพลงดวงดาวดวงตาดวงใจ ก็ยังไงลองฝึกดูนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม